작은 꽃가게에 들려서 너를 위한 꽃을 사고 내게 전해줄 선물을 준비하며 오늘도
โชคดีนะเนี่ยที่พี่แวะซื้อชุดก่อนไม่งั้นหนาวตายเลยดูดิหิมะตกอ่ะแต่สวยดีเนาะ
ใช่ดิ ดูดิ สวยมากรองเท้าพัง แล้วก็เหมือนหัวมีรังแคนิดหน่อย
ส่วนน้ำหน้ากำลังโชว์รองเท้าคู่ใหม่ พังหมดแล้วเอ
นี่พิญญารู้ไหมว่าที่นี่นะ คนเกาหลีเขาเชื่อถึงตำนานเกี่ยวกับหิมะ ว่าถ้าเกิดเห็นหิมะครั้งแรกที่ตกเมื่อไหร่เนี่ย
ว่า อือหือ
ให้รีบโทรหาคนรัก แล้วถ้าเกิดโทรแล้วคนรับนะ
แล้ว
จะสมหวังแต่ถ้าเกิดไม่รับก็ช่วยไม่ได้นะคะ
เหรอแล้วตาโทรยัง
โทรแล้ว
รับไหม
รับไหม
ได้ข่าวไม่รับ
ไม่รับ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วพระราชวังที่พี่บอกว่าจะพาต้ามาไง
ไหนอะ ในพี่ญ่าบอกว่าพี่ญ่าจะพาเราไปวัง แต่ก็นึกก็เป็นวังแบบ วังพระราชวังใหญ่ๆ
ก็นี่แหละคือพระราชวังนะคะพระราชวังเคียงบกคุงซึ่งแปลว่าพรที่ส่องสว่างเป็นพระราชวังเก่าแก่สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช
อ๋อ
1394 สมัยราชวงศ์โชซอนเคยเป็นศูนย์บัญชาการและที่ประทับของกษัตริย์เมื่อสมัย 600 ปีก่อน
และที่นี่นะคะเขาก็เปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอังคารตั้งแต่ 9:30 นถึง 5 โมงเย็นค่ะ
แล้วก็ค่าเข้าชมนะคะ 3,000 วอนเท่ากับ 90 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าข้อห้ามเลยนะห้ามสูบบุหรี่ค่ะ
ถูกต้อง
ไปเถอะไปได้แล้วหนาว
โอ้ยรังแค
ช่วงเที่ยวแบบดาว
눈물아 제발 멈춰줘. 얼만큼 울어야 지울 수 있니?
และตรงนี้นะคะเขาก็เรียกว่าคึงจองจอนนะคะก็คือว่าเป็นท้องพระโรงจะเห็นได้ว่าตรงกลางที่มีรั้วกั้นนะคะตรงนั้นเนี่ยจะเป็นทางขึ้นบันไดของกษัตริย์และด้านข้างเนี่ยจะเป็นทางขึ้นของเสนาบดีข้าราชบริพารต่างๆ
แล้วป้ายที่อยู่ข้างๆตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะคือตำแหน่งของข้าราชการนะคะ ที่เขามาเข้าเฝ้านั่นเอง และด้านนี้นะคะก็คือฝ่ายบุญแล้วด้านนี้ก็คือฝ่ายบู๊
แล้วไฟหมุนไฟบูแปลว่าอะไรอ่ะ
ฝ่ายบุญคือฝ่ายที่ใช้สมองใช้การคิด ว่าจะไปสู้ยังไง ฝ่ายบู๊คือบู๊
ออกแรงเหรอ
ลงมือลุยออกแรงเป็นฝ่ายออกไปต่อสู้
โอ้ยแสดงว่า ที่มาของคำบูมาจากนี่นี่เอง
นะอันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวจะได้คำว่าบุญกลับไปใช้ด้วยเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียงจากยศสูงไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงยศที่น้อยลงมาที่สุด เก่งนะ
ลุ้นแล้วเนี่ย
지금 이대로 사랑해줄래? 지금 그대로 바라봐줄래?
Yo, you make me feel alive. 그런 너를 사랑해. You pull me day and night. 언제나 함께 할래. All I want is you and I know you love me too. 우리 둘은 영원.
พี่ว่านะสถานที่โบราณแล้วก็มีคุณค่าแบบนี้ถูกรักษาดูแลอย่างดีพี่ว่ามันมีประโยชน์กับคนรุ่นหลังอย่างเรามากๆเลยต้าว่าไหม
ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่านะอย่างที่สวยๆหรือว่าสำคัญสำคัญแบบนี้เนี่ยนะคะบางทีเรามาเราก็เอ๊ะอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นเนี่ยเป็นยังไงก็ทำให้เราเนี่ยไปค้นคว้าอ่านหนังสือหรือว่าไป
อือหือ
search ดูจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะก็จะทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกๆคนไว้นะคะ ใครที่มาเที่ยวโบราณสถานแบบนี้เนี่ยอย่าพยายามไปจับต้องอะไรนะคะ หรือว่าอย่าไปทำลายนะคะเพราะกว่าที่จะรักษามาได้อย่างทุกวันนี้มันใช้เวลานานมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างพระราชวังข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็มีอายุประมาณ600กว่าปีนานมาก
แต่น่าเสียดายค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการดาวเท่าอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะยังอยู่ที่เกาหลีต่อไปเพราะว่าเรายังเที่ยวไม่หมดเลยค่ะ
จริงเหรอ
มัดมือชกว่าอยู่ต่ออยู่ต่อแน่นอนเรามีอีกหลายเทปเลย
อยู่ต่อเหรอ <laughs> อยากอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า เวลา
8:55 น.ทางททบ.5 ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
헤어질 때 크게 다툰 우리 단 한 시간도 단 하루도.